ขึ้นมาใหม่ได้ประมาณสิบเหรียญนะครับและสถานการณ์ต่อจากนี้ไป จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เรามีสายของคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์รองประธาน YLG นะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับก็เมื่อคืนนี้ทำไมทองคำถึงกลับดีดขึ้นมาใหม่ได้ครับ
หลักๆน่าจะมาจากเงินยูโรซึ่งแข็งขึ้นค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นการรับข่าวก่อนที่จะมีการประชุม อี ยู Summit ของวันนี้และพรุ่งนี้นะคะแล้วก็วันนี้หลักๆก็น่าจะมีผลการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของสเปนดูว่าเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าอาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆที่ เรื่องของสเปนนะฮะดีขึ้นนิดนึงแล้วทำให้ค่าเงินยูโร
ค่ะ
แข็งขึ้นเป็นอยู่ที่ระดับประมาณสักเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดสาม จากเมื่อวานนี้อยู่ที่หนึ่งจุดสองแปดสองเก้าสองแปดปลายๆแล้วก็ดีขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าค่ะก็ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่ทองคำไปอยู่แต่ระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หรือที่ที่ไปทำโลอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็มีแรงรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยซึ่งสามารถทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นมาได้แต่หลักๆน่าจะเป็นความหวังซึ่งจะได้ข่าวดีจากวันนี้กับพรุ่งนี้ว่าจะประนีประนอมกันได้ไหมมีแนวทางในการบรรลุการขยายการ ขยายการลดรัดเข็มขัดได้ไหมอะค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็เรียก
แต่ไฮไลท์หลักอะนะคะนอกจากเรื่องนี้ผ่านไปเนี่ยนักลงทุนก็ต้องจับจับตามองปัญหาหลักที่เป็นเพดานหนี้สาธารณะของกระทรวงการคลังอะนะคะของอเมริกาเนี่ยที่อยู่ที่ สิบหกจุด จุดห้าล้านล้านเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ถ้านักลงทุนจำได้ก่อนที่ทองคำจะดีดขึ้นไปสูงๆเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งซึ่งเพดานหนี้เนี่ยจะอยู่ระดับ สิบสี่ ล้านกว่าแล้วก็ลุ้นกันว่าจะมีการปรับเพดานหนี้ไหมตอนช่วงนั้นจาก สิบสี่ กว่าก็ปรับขึ้นมาเป็น สิบห้า กว่าแต่ณปัจจุบันอยู่ที่ สิบหก กว่าความกังวลของนักลงทุนเอ่อเอ่อนักลงทุนทั่วไปหรือแม้กระทั่ง ซี อี โอ ร้อยกว่าร้อยกว่าบริษัทของทางซีกอเมริกาเนี่ยก็รวมตัวกันเพื่อที่จะเหมือนกับยื่นยื่นข้อเสนอให้กับทางรัฐบาลเนี่ยที่จะมีการประนีประนอมมีการที่จะ ผ่อนปรนเรื่องภาษีแทนที่จะไม่ใช้เลยหรือรัฐบาลโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้นโยบายประชานิยมเพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงเนี่ยทาง ซี อี โอ ร้อยบริษัทเนี่ยก็มีความเป็นห่วงถึงเศรษฐกิจของประเทศอเมริกาว่าถ้ายังคงมีนโยบายการ ประชานิยมเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาแย่ลงไปเรื่อยๆก็อาจจะเหมือนกับว่าแทนที่จะมีการประกาศใช้แล้วก็เพิ่มก็อาจจะมีมามาเหมือนก็มาอยู่จุดกึ่งกลางก็คือลดมาบ้างเพื่อทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาดีขึ้นต้องจับตามองอันนี้ว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดชนวนใหญ่ๆที่จะทำให้ทองคำดีดขึ้นไปได้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าทองคำก็ดีดกลับขึ้นมาตอนนี้ทองล่าสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณพวรรณ์ครับ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
โอ้แหมมาอยู่ตรงจุดเอ่อเรียกว่าจุดสำคัญเลยนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ
ค่ะแต่มันผ่านแนวต้านขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างมีวันนี้นะจับตามองนะคะว่าถ้าสามารถผ่าน พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นไปอยู่บนไฮโซนอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะย่อเนี่ย
อืม
แนวรับแรกอยู่ พันเจ็ดร้อยสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้ารับตรงนี้รับอยู่ก็จะดีดกลับขึ้นไปถ้าไม่อยู่ ก็น่าจะมาอยู่แถว พันเจ็ดร้อยสามสิบ เหมือนค่ะ
อืมนะครับก็เช้านี้มีการดีเบตระหว่างโอบามากับรอมนี่นะครับตรงนี้จะมีผลต่อราคาทองหรือค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์บ้างหรือเปล่าครับ
ก็ หลักๆเนี่ยถ้าเอ่อการกันทุกครั้งที่มีการเอ่อดีเบตกันเนี่ยสังเกตได้ว่าเอ่อสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งของโอบามาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ตัวนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนไม่ไม่มั่นใจแต่ถ้าเขามอง ถ้าโอบามาสามารถรักษาตำแหน่งได้เนี่ย โอกาสที่ทองคำจะดีดตัวต่อไปก็ก็มีค่อนข้างเยอะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าพรรคฝั่งตรงข้ามเนี่ย นโยบายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นนโยบาย conservative เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามได้โอกาสที่ทองคำจะย่อก็น่าจะมีค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าวันนี้ก็รอดูผลการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสเปนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็ดูผลการประชุมกลุ่ม
ค่ะ
อี ยู Summit ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะฮะ อี ยู Summit นี่ก็จะเป็นการประชุมผู้นำของกลุ่มประเทศ อี ยู นะครับ ก็คงจะคุยกันเรื่องปัญหาหนี้สินนอกจากการประชุม
ค่ะ
อี ยู Summit แล้วมีข่าวอื่นที่เราต้องจับตามองอีกบ้างไหมครับ
สัปดาห์นี้จะเหลือก็วันวันพฤหัสจะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของของทางอเมริกาอีกตัวหนึ่งแล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีตัวใหญ่ตัวไหนที่ค่อนข้างไม่สำคัญนะคะ
อ๋อนะครับโอ้โหวันนี้หุ้นฮั่งเส็งฮ่องกงก็บวกมาสองร้อยแปดจุดหุ้นนิกเคอิญี่ปุ่นก็บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าขึ้นมาเยอะพอสมควร คุณพวรรณ์จะมีข้อแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับตอนนี้ทองเหวี่ยงลงมาแล้วก็เหวี่ยงขึ้นมาใหม่ สร้างความงุนงงมากครับ
คือ คือถ้ามองว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสย่อไหมก็นะก็มีโอกาสแต่หลักๆต้องดูว่าข่าววันพรุ่งนี้ของทางซีกยุโรปเป็นยังไงถ้าข่าวเป็นข่าวดีเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวกลับขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะมีแต่ถ้าข่าวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอ่อเอ่อตกลงกันได้เนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกแต่ก็สังเกตได้ว่าพัดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ยแรงรับซื้อค่อนข้างเยอะอะค่ะโอกาสที่จะหลุดเลยคงจะมีน้อยอะค่ะ
อืม อ๋อก็เรียกว่ามีพวกก็เรียก bargain hunter นะฮะพวกชอบซื้อของถูกก็เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ช่วยซื้อแล้วก็พวกทำ short sell ก็มีซื้อกลับนะฮะ
ค่ะ
short covering ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราก็ได้ยินว่าทางที่เอ่อทางจีนแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยแรงซื้อ physical ก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมเข้าไปซื้อทองคำแท่งกันนะฮะเห็นว่าถูกก็รีบซื้อไว้ก่อนนะฮะกลัวซื้อของไม่ได้แต่ไม่แน่อาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้อีกก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็นักลงทุนก็ช่วงในช่วงนี้ถ้าตลาดยังไม่เคลียร์จริงๆเนี่ยก็ดูว่าเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ตัดแล้วก็ขาดทุนเท่าไหร่ตัดเอ่อถ้าบริหารโดยอย่างเงี้ยโอกาสที่จะทำกำไรก็ค่อนข้างที่จะมีได้เยอะอะค่ะ
อืมนะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะครับเราจะติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับอืมนะครับก็เมื่อคืนนี้นะฮะดัช
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ